ใส่ใส่หัวหอมนำเนาะ
อืม
มันสิหอมดีแม่นๆใส่หัวหอมใส่พริก ปิ้ง
ปิ้งปลาแดก
ห่อห่อปลาแดกครับห่อปลาแดกบองเอ้ยห่อปลาแดกตอนปลาแดกตอนบ้านเฮานั่นล่ะปลาลำน้ำเปล่าแม่นบ่เขื่อนลำปาวเนาะ เขื่อนเขื่อนลำปาวเขื่อนอิหยังล่ะเขื่อนลำปาวล่ะอยู่บ้าน
กาฬสินธุ์
อืม
ก็เลย
สองหมก
สองหมกอย่างงามเลย
กำลังแต่ง
เอานี่
อืมอันนี้ข้าว อันนี้ข้าวแลงข้าวนึ่ง อืมอันนี้ปลาแดกตอนครับปลาแดกเป็นโตบ้านเฮาเนี่ย
มันมีตอแล้วเกิดปลาแดกบ้องกันเนี่ย
งามอีหลี ปลาแดกตอน งามงามครับปลาน้ำเปล่าปลา ทุกบ้านนะ งามคือกันแต่ว่าอันนี้คือ ปลาที่เอามาเฮ็ดปลาแดกครับหอม
เปิด คือหลายแท้
เดี๋ยวมันก็